ไปพวงทองเลยนะ
ความตายเลยอ่ะ
ทองนิ่มเลยอ่ะ
โอ้เขาแบบนี้
เออเนี่ยบรรยากาศเหมือนพวงทอง
ทางซ้ายซ้ายมันลูกหนัง
เห็นว่าจางออกหลงอ่ะ เห็นว่าจางออกหลงลง
เริ่มไหวนะ
ดู เนินยาวมีเนินมีนาง
ยางแตกวะ
เนินมีนอน ดูไงวัดอ่ะ
หนีนอน แต่เราไม่นอน
วิ่ง
ขนาดบอกไม่ได้เหลือเลยอ่ะ
ลมแรงด้วยไง
เหลือเลย เราต่อจะโกงก็ วันนั้นโกง
โอ้ย นู่นของจริงอยู่ข้างหน้า
โอ้ เดิน
นี่ไม่ใช่หมีเด้อ เนี่ยไดโนเสาร์บอกเลย ตั้งหลักก่อนนะ นั่นแหละ เนินหมีนอนอยู่ข้างหน้า
จริงว่าเหรอจริง
โอ้ยดู สามคนนั้นเขาชิวกันเหลือเกิน
พลังเก่งให้
เนาะ
วิ่งเหนื่อยอ่ะ
ทำไมแรงดี
มา
สู้ไม่ไหว ทางเรียบก็สู้ไม่ได้ เอาใช่ไหมเนินเนี่ย
อ๋อ
ดู ไป จอกไป
เขาบอก ที่ลงนั่งวิ่ง ที่ขึ้นนั่งเดิน
ถ้าวิ่งแบบทางเรียบก็เดินอะไรนะวิ่งที่บ้านก็ได้เพราะว่า
เออ
ยังไงวะนะ
แต่จะมาเอาเดินหนังว่า
เอาเนิน โอ้ สูงจริงว่ะ ชันนะเนี่ย โอ้
โอ๊ย
หัวใจจะกระเด็นออกมาข้างนอก โอ้เดินเถอะ ไม่ไหวอ่ะ ไปก่อนเลย นู่นอ่ะ นี่ขนาดเดิน ยังจะไม่ไหว โหดจริง
จะลองดีขึ้นหมดที่เรียกไหม
ดีกว่า
เดี๋ยวเราเอาก็ไปหลอดเลย เดินยังไม่ทน
ใช่ ลมแรง เนินก็ชัน หินก็หิน โอ้ย ดีอยู่อย่างเดียว อากาศดี
คือฟังเสียงฟ้าควัน
อุ้ยนี่ใครมาเมาเหล้าขวดเบียร์แตกเต็มเลยเนี่ย ไฮเนเก้น สามคนนั่นเขาก็ลงเนิน เราอะยังอยู่ตรงกลางเลย
เออ ถูกตั้งเงินอุ้ยอ่ะ
เอ้า ตกใจ
ไปทางนี้ทางนี้
เอาสักนิดนะ
นี่
ป่ะ เห็นไหมเนี่ยทางเทรล
เคยไปปะ
ไม่เคย
เนี่ยทางเที่ยวเนี่ย
เพราะว่าหนก่อนก็ลงเนี่ย
ฮะ
หนก่อนลงนี่
มีไหม
ลงนู่นนะไม่ได้ลงนี้
เคยไปไหม
ตรงนี้ระวังไงอ่ะ
อยู่เนี่ย
เนี่ยเรายังไม่เคยมา
เดี๋ยวร้อนร้อน
ทางป่า
เที่ยวเนี่ย
ทางป่าจริงๆ
มาอยู่แล้วสินะ
ก็จอกไป
ดูแค่ โอ้ต้องทางเขาตรงนั้นนะ
นักวิ่ง ช่วงยาว นักวิ่ง
ไปรุดลงตก
มัวแต่ถ่ายเนี่ยน่าจะคว่ำ บรรยากาศดี บรรยากาศน่าเสียตังค์มาก เรามาได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยทางเนี่ย สวยสวย ถ่ายรูปถ่ายรูป โค้ช
เนี่ย
โค้ชตู้อัลต้าบอกว่าให้ถ่ายรูป
เออเอา หนึ่ง ไปนี่เอาเลย เก็บหน่อย
เปลี่ยนชื่อละ
ฮะ
โค้ชตู้อัลต้า
ด่าเลยไหม
อัลต้า
ตายที่ถ่ายชีวิตน้อยนะ
50ดิอัลต้า
ถึงที่ขึ้นไกลอ่ะ ผมไม่พาขึ้นไกลเขาตาแล้ว เดี๋ยวเขาวิ่งกันเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อัลต้า
เขาไหนก็ เอาเยอะ
อัลต้าพลังฮา
ลง ลองเลย เนี่ย
ลองไหมล่ะหน้าทิ่มนะเนี่ยข้างหน้า
ไหวก็เดินเลยแล้วก็ไปต่อเราก็ต้องตี5 โล ที่เราไม่ถูกหกหกสี่วาไปประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ยอะไรประมาณเนี่ยคือว่า
ไปลอง
6 ชั่วโมงเนี่ย
โคราชโคราช
เองนะ
สปอนเซอร์จากดีแคทลอน ไหวไหม เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยววิ่งเนี่ย
หินหิน
ลมแรงมาก หรือว่าจะผมมา เดี๋ยวคนแก้วคนรู้แล้ว เฮ้ยไปอ่ะเขาปิดประตู
จริงเหรอ เราจะบอกทางไหน
ฮะ
จริงเขาปิดตัว
เวรกรรม
เราก็ต้องกลับเลย
เข้าป่าไหมเนี่ย ฮะ ไม่ไหวจะกลับไหม
เราต้องกลับไหม
มันต้องมีทางออกดิ ไหม
มันมีรั้วให้รั้ว คล้ายๆกับฟ้าที่เราพัดมา
เดี๋ยวเราลงป่าเลย ไปทางไหนอย่างเงี้ย
ไม่หลง ไม่หลงหรอก
หาที่พึ่งนะ
มีลวดหนามไหม ข้างหน้า
มาเลย ทางเรือ
เราจะไปได้ไหม ป่า
เร็ว
ไปได้
ได้เลยไม่เคยมาเนี่ย
เออ
มันจะพามาเนี่ย
ชิวๆเนี่ย <laughs> ชิวหรือเปล่า เดี๋ยว
คนในฟาร์มแบบนี้ป่ะเนี่ยเทลแบบเนี้ยนะ
ไม่ได้เนี่ย
ประมาณนี้แหละ หนักกว่าอีก
เนี่ยเขาไปปิดทางนี้แล้วเนี่ยทางมีทางต่อเลยนี่ก็ทำแดนกันเจ้าของไง ก็เลยไม่ไปกันแต่เขาก็ปิดไงนี่เรามีทางนี้ขึ้นไปนี่ได้นี่ ขึ้นไปเขาได้นี่ทางเนี้ยเวียนขึ้นได้
เออ ยังไงอะเราอะ เราก็ไปเนี่ยเนาะ
ไอ้นี่ไงออกนี่เลยเนี่ย
อืม
แต่ทางเคยมาอยู่เคยปั่นยานมาอยู่แต่นี่
นู่น เราจอดอยู่นู่น
ถึงเลย
ถึงแล้ว
พาลงเลยไง
เนี่ยเฮียบอกว่าขึ้นเขาได้เฮียบอกว่าขึ้นเขา
ได้เทลหลายกิโลเลย ได้เทลหลายกิโลเลย
อยู่แล้ว 3 โล
ได้
เขาไปนี่ได้
แต่เราก็อย่าเพิ่งหาขึ้นใจเย็นๆเราเที่ยวหน้าเดี๋ยวเราจะขึ้นเขา
ไปมาเที่ยวหน้าไม่ค่อยเดิน ขึ้นไปหนุนไปเลาะเลาะเลย
ทางเรียบยังเอาไม่รอดเลยขึ้นเขา
นี่มีทางขึ้นอยู่เนี่ย
เนี่ย
ของขึ้น
เขาเนินเนี่ย
แต่
ไม่ใช่เนินหรอกเขาเลยเนี่ย
ขายกำเนื้อเป็นในตัวเดี๋ยว
จริง
ใครไม่เคยมาอย่าหาทำนะบอกเขา
อย่าหาเรื่องลำบากอยู่บ้าน
คนเดิน3-4 โลยังหามานะ
อย่าหามา
ตื่นจากทางหาไม่ไหวนะ เราพูดไว้กันนะ
<laughs> ไป ทางแบบนี้พอไหวอยู่ อีเนินหมีนอนโอ้หลายเดิน เนี่ยรอบหน้ามากันไปข้างบนน่ะ เนี่ยนั่นน่ะ
ลงนี่ก็
เออ
แต่ก็
ใช่ใช่มันเป็นทางลงมาจากนู่น
โอ้ แต่ลำบากนะดู
รอบหน้า
ไปด้วย
ออกได้ไหมอ่ะ
ได้
วิน
เพราะว่า คือเราทำสำเร็จ เราทำสำเร็จ
7 กิโล
โอ้ยเดินได้ไม่ ได้เนี่ย
โอ้ทำไมต้องแรง
อากาศดี
โอ้ย
นู่นนู่นเดี๋ยวรอบหน้าเราจะขึ้นเขานี่
งานแล้วเนี่ย
โค้ชตู้อัลตร้า อัลตร้าพลังฮา
ไปจะไปเที่ยวมาซ่อมฟังนี่เลย
เขานู่นเลย
เดี๋ยว
เห็นไหม
ยัง
25ไปเลย
เขาเปิดมาไหนนะ
28นี่ลงสมัคร แต่วิ่ง28 กุมภา
เออ แบบนี้เข้ามาแล้วนะ
ใช่อีกอาทิตย์นึง
เรา
เขาเอาไม่มากนะ
ต้องเนี่ยต้องเนี่ย
ลงไปขึ้นลงเนี่ยเอา
เนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ยไปกลับเนี่ย
ขึ้นวิ่งลง
อ่ะ
วิ่งดีๆนะอย่าทิ่มคอ
ต้องไปก็มาก็มาเนี่ยมาไป
ไม่มีหมาด้วย ไม่ต้องวน
แล้วไม่มีมา
หมาไม่รวด
หวานเรา ไป ไปอันเนี้ย โอ้คุณก็
โค้ชบอกให้วิ่งไปวิ่งมาแต่หน้าตาบอกไม่วิ่ง จริงๆเหงื่อออกนะแต่ลมมันแรงอ่ะ
เราไม่ได้ดำ เดี๋ยว ถ่าย เลยนะ
เราไปเรายิงลูกซ้ำนี่กันนะ ถ่ายข้างหน้าแล้วถ่ายรูป
เดี๋ยวเขาหาว่าเราแสดงสัญลักษณ์อะไรไหม <laughs> เปล่า
ตังค์10 บาท
เป็นถ่ายที่ถ่ายน้ำหน่อยป่ะ
วิ่งเสร็จก็ไปเลือกตั้งนี่คนเริ่มมาเลือกตั้งหรือเปล่า นี่ยังไม่8 โมงเลย โอเค จบ